แนะนำยาคุมหน่อยค่ะ ที่กินแล้วไม่บวม สิวไม่ขึ้น ฝ้าไม่ขึ้น เคยทานยี่ห้อเมโลเดียไปแล้วฝ้าขึ้นค่ะ
ช่วงถามมาตอบไปกับดรจิม
จริงๆแล้วยาคุมประเภท ยี่สิบเอ็ด เม็ดหรือ ยี่สิบแปด เม็ดประกอบด้วยฮอร์โมนเอสโตรเจนและฮอร์โมนโปรเจสเตอโรนผสมกัน ยาคุมในกลุ่มนี้จะแบ่งออกเป็นยาคุมมาตรฐาน ยาคุมแบบ half dose ยาคุมแบบ ultra low หรือ very low dose estrogen นะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นเพื่อป้องกันหรือหลีกเลี่ยงการเกิดภาวะบวมน้ำหรือที่เรียกว่าน้ำหนักขึ้น จริงๆแล้วการรับประทานยาคุมที่ผสมระหว่างเอสโตรเจนกับโปรเจสเตอโรนเนี่ยไม่ได้ทำให้น้ำหนักขึ้นเพราะตัวไขมันเพิ่มขึ้น แต่เป็นเป็นเรื่องของการบวมน้ำ ดังนั้นไม่ต้องกังวลเลยนะครับว่าทานยาคุมแล้วจะอ้วนขึ้น ส่วนการอ้วนขึ้นจริงๆเนี่ยเกิดจากพฤติกรรมการรับประทานอาหารครับ หมอแนะนำเลยนะครับว่าทานโปรตีนทานไขมันไม่อ้วน แต่ควรจะงดแป้งและงดน้ำตาล เพราะเจ้าแป้งหรือน้ำตาลเนี่ยเป็นกลุ่มคาร์โบไฮเดรตแล้วจะไปเกิดการสะสมเปลี่ยนไปเป็นไขมันที่ชั้นไขมันได้
สามารถติดตามสาระดีๆ ได้หลายช่องทาง ทั้งทาง YouTube Facebook TikTok และ Instagram
ทุกปัญหาสตรีมีคำตอบ ถามวาจี้สิคะ